อ่ะมาดูเขาบอกว่ากิจกรรมดีๆนะคะต้องบอกว่ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้มีการประกาศความพร้อมการจัดงาน
นะฮะ ใช่ครับ
BIFF and Bill สองพันสิบห้านะคะภายใต้คอนเซปต์ใหม่ภาพลักษณ์ใหม่เนี่ยที่มีชื่อว่า
ครับ
Catching the Creative Spirit นะคะ
ครับ
งานก็จะจัดแสดงสินค้าแฟชั่น แล้วก็รวมไปถึงสินค้าเครื่องหนังเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบสาม แล้วค่ะ จังหวัดขอนแก่นจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ใหม่ของงานนะคะ BIFF and Bill สองพันสิบห้า งานจัดแสดงสินค้าแฟชั่น แล้วก็งานแสดงสินค้าเครื่องหนังครั้งที่ สามสิบสาม ค่ะ ประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดหรือชื่อภาษาอังกฤษนะคะว่า
อืม
thirty-three Bangkok International Fashion Fair and Bangkok International Leather Fair สองพันสิบห้า ค่ะ โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเมื่อวันพุธที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
เวลา สิบสาม นาฬิกาที่โรงแรมเซ็นทาราแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ขอนแก่น ซึ่งกรมการค้านะคะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และก็กระทรวงพาณิชย์ ผนึกกำลัง สิบสี่ สมาคมอุตสาหกรรมแฟชั่นและเครื่องหนังไทย
ครับ
ประกาศความพร้อมจัดงาน BIFF and Bill สองพันสิบห้า ครั้งที่
ครับ
สามสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยชูภาพลักษณ์ใหม่และคอนเซปต์ใหม่ ให้มีความเป็นสากลและก็ทันสมัย เข้าถึงกลุ่มนะคะ
อืม
เป้าหมายธุรกิจด้วยดีไซน์และก็ความคิดสร้างสรรค์
ครับ
ก็เรียกได้ว่ามีการแบ่งโซนจัดงานชัดเจนตามระบบสากล เพื่อช่วยให้ผู้ซื้อตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ฮะ
ทั้งยังขยายกลุ่มเป้าหมายนะคะ เชิญเข้าร่วมงานเพื่อเพิ่มโอกาสในการต่อยอดทางธุรกิจของผู้ประกอบการ
ครับ
หวังกระตุ้นการเติบโตของอุตสาหกรรม
อืม
แฟชั่น เครื่องหนังไทยในระดับอาเซียนก้าวไปอีกขั้นค่ะ
ครับ
เพื่อความต่อเนื่องและยกระดับงานขึ้นอีกระดับหนึ่ง กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้จ้างที่ปรึกษาจากต่างประเทศ ศึกษาแล้วก็แนะแนวทางการปรับปรุงนะคะ
อืม
พัฒนางานนำมาสู่ภาพลักษณ์ใหม่ภายใต้แนวคิด Catching the Creative Spirit ค่ะซึ่งมุ่งเน้นการนำเสนอความคิดสร้างสรรค์ในวงการแฟชั่นแล้วก็เครื่องหนังจากผู้ประกอบการทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ
ครับ ครับ
ที่คัดเลือกว่ามีแนวคิดใหม่ๆ
อืม
จะปรับรูปแบบการจัดงานให้ทันตามการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบการประกอบธุรกิจและความต้องการของผู้ประกอบการที่จะเข้ามาร่วมงานนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งงานเนี่ยจะจัดนะคะระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสอง ศูนย์การค้าแสดงสินค้าและประชุม Impact เมืองทองธานี ซึ่งภายในงานแบ่งเป็น สี่ โซนหลักนะคะคุณผู้ชมตามสไตล์ของแฟชั่นได้แก่
ครับ
The Salon นี่ก็เป็นสินค้าแฟชั่นเครื่องหนังที่เป็นทางการนะคะ
อืม เป็นแฟชั่นไป อืม
The Street สินค้าแฟชั่นเครื่องหนังลำลองค่ะ
ครับ
The Heritage นะคะ สินค้าแฟชั่นเครื่องหนังสไตล์เอกลักษณ์ของแต่ละประเทศ
อืม
เช่น ผ้าไหมสิ่งทอ
ครับ
สินค้าพื้นเมืองแล้วก็มี
อืม
The Source นะคะ กลุ่มสินค้าวัตถุดิบพวกเส้นใยสิ่งทอ
ครับ
อุป-เอ่อ พวกอุปกรณ์ต่างๆผลิตภัณฑ์สิ่งทอนะคะ
ใช่ครับ
วัสดุตกแต่งเครื่องจักรเคมีภัณฑ์สำหรับอุตสาหกรรมผลิตสินค้าแฟชั่น
อืม ครับ
ทุกชนิดค่ะน่าสนใจไหม
ครับ น่าสนใจครับ มีครบเลยว่า
ใช
ก่อนจะเป็นสินค้าเนี่ยเขาก็มี
่ ค่ะ
นะฮะโซน The Source ให้ ไปดูซิว่าวัตถุดิบแบบเนี้ย
อื ม ใช่ค่ะ
พัฒนาต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้าง
ใช่นะคะ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าภายในงานจะมีกิจกรรมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโครงการพัฒนาสินค้าเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบไทย
ฮะ ครับ
นิทรรศการรวบรวมผลงานของดีไซเนอร์ไทยรุ่นใหม่
อืม
กิจกรรมตอบโจทย์ผู้ซื้อนิทรรศการสินค้าแฟชั่นที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ
การแสดงแฟชั่นโชว์ การรวบรวมแฟชั่นสำหรับผู้สูงอายุจากผู้ประกอบการไทยแล้วก็การรวบรวมผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจแฟชั่นและก็เครื่องหนังค่ะ
อืม น่าสนใจ ครับ ครับ
รวมไปถึงการจับคู่ทางธุรกิจในรูปแบบใหม่
ครับ
โดยงานนี้ก็ทำเพื่อจะเจาะกลุ่มเป้าหมายนะคะ อาเซียนบวกหก ก็ได้แก่ประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น อินเดียออสเตรเลีย
ครับ
และก็นิวซีแลนด์นะคะ
อืม
และเพื่อให้งานหลากหลายน่าสนใจมากยิ่งขึ้น รวมเป็นอีกโอกาสหนึ่งนะคะ ให้กับผู้ประกอบการไทยได้สร้างเครือข่ายทั้งการผลิต การหาแหล่งวัตถุดิบ แล้วก็ตลาดในอาเซียนได้อีกด้วยค่ะ
อือฮึ นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะที่ อ่า ประเทศไทยมีกิจกรรมแบบนี้จัดขึ้นนะครับ
ค่ะ
จากกรมการค้าภายในนะฮะ ภายใต้กระทรวงพาณิชย์
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ดูแลมาเป็นครั้งที่ สามสิบสาม แล้วนะฮะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่างานก็น่าสนใจ
นะครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยสินค้าแฟชั่นรวมไปถึงเครื่องหนังเนี่ยคือเรามีการพัฒนา
ใช่ครับ อืม ครับ
ดูเป็นสากลมากขึ้น ดูไม่เชย
นี่เราพูดถึงแฟชั่นนะฮะ เครื่องแต่งกายนะฮะ
ค่ะ
รวมไปถึง อ่า สิ่งทอต่างๆ รวมไปถึงเนี่ยฮะ
ค่ะ
แฟชั่นสำหรับผู้สูงอายุด้วย
อ่า
นี่นะฮะ ผู้สูงอายุก็ต้องมีแฟชั่นอยู่ในใจด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นการคืนความสุขให้ผู้สูงอายุนะครับซึ่งงานนี้ก็มี
ใช่ค่ะ
หก ประเทศนะฮะ รวมไปถึงภูมิภาคอาเซียนของเราด้วยนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แฟชั่นของจีน แฟชั่นเกาหลีเป็นยังไงนะครับญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
อินเดีย
ถูกต้องเขาก็จะมีเอกลักษณ์ที่แบบแตกต่างกันออกไปนะคะ
อืม นะฮะออสเตรเลียนิวซีแลนด์อ่ะ ใช่ นะครับอย่างประเทศอินเดียนี่ก็จะชัดเจนในเรื่องของการเล่นสีสัน อืมนะฮะ
อืม
สีสันเขาจะชัดเจนจัดจ้าน รวมไปถึง
ค่ะ
อ่า ประเทศเกาหลี ประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็นแฟชั่นที่ในโซนเมืองหนาว
เออนะคะ
อ่า อย่างเงี้ยนะฮะ ก็
ก็สามารถที่จะ มาร่วมงานในครั้งนี้ได้นะคะ
ครับนะฮะคุณผู้ชมว่างนะฮะเรียนเชิญได้ที่ที่ไหนฮะคุณปุ๋ยอาคาร Challenger ใช่ไหม
ใช่ค่ะ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะสิบเอ็ดถึง
นะครับ ครับเดือนมีนา
สิบห้า มีนาคม บางทีเราไปดูสิ่งเหล่านี้แล้วมันก็เป็นคล้ายๆกับว่าเกิดไอเดียเนาะ
อืมนะฮะ ครับ ต่อยอดได้นะ
ใช่แล้วเนี่ยโดยเฉพาะน้องๆ คนรุ่นใหม่ที่เรียนรู้เกี่ยวกับเป็นการเป็นดีไซเนอร์
ครับ
เป็นนักออกแบบต่างๆ
อา ใช่
หรือว่าบ้านของคุณนี่อาจจะมีธุรกิจ
เกี่ยวกับ
เนี่ยอาจจะแบบ
อืม
ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เป็น โอท็อป เป็นอะไรประจำตำบล
อืมนะฮะ
เราลองไปดูไอเดียเขาซิว่าเราจะมีการต่อยอดให้เข้าสู่มาตรฐานสากลได้ยังไง
ใช่ครับนะฮะ
นะคะ ยังไงก็เชิญชวนด้วยก็แล้วกัน
บางที กิจการที่บ้านนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็นะครับอายุท่านก็เยอะแล้วนะฮะเราเองเนี่ยเป็น
ใช่ค่ะ
generation ใหม่ที่จะต่อยอด
มันต้องพัฒนานะ
อานะฮะทำให้มันดีขึ้นทำให้มันไกลขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับเมื่อวานนี้ก็นำเสนอเรื่องราวของ บี โอ ไอ ที่เข้ามาช่วยให้ภาคเอกชนได้เข้าถึงนะฮะประเทศอาเซียนได้มากขึ้นรวมถึงการค้าที่เป็นการค้าระหว่างประเทศได้มากขึ้นด้วย
อืม ค่ะ อืม
นะครับตอนนี้ก็ต้องขยับขยายแล้วฮะเดี๋ยวเราจะเปิด
ค่ะ
เอ อี ซี กันแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ